สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ มีหลาย ๆ ครั้งนะคะที่เวลาซู่ชิงแปรงฟันแล้วก็เกิดนึกขึ้นมาว่า เอ๊ะ ที่เรากำลังแปรงอยู่เนี่ย หรือว่าที่เราแปรงมาตลอดทั้งชีวิตนะคะ เราแปรงฟันสะอาดพอหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้มานั่งจับเวลา สอง นาทีทุกครั้งนะคะ หรือต่อให้จับเวลา สอง นาที เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สองนาทีนั้นน่ะ เราแปรงสะอาดไหม เราจับแปรงองศาถูกต้องหรือเปล่า เราแปรงได้ถูกวิธีแค่ไหน สถิติระบุว่าคนทั่วไปเนี่ยแปรงฟันได้สะอาดเพียงแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วการที่เราแปรงฟันไม่สะอาดนี่แหละที่เป็นปัญหาหลักที่นำไปสู่ฟันผุกลิ่นปากคราบพลักทั้งหลายค่ะ ในตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงยุคที่เทคโนโลยีสามารถช่วยบอกเราได้แล้วนะคะว่าเราแปรงฟันได้ถูกต้องสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่า ซึ่งสิ่งนั้นคืออะไรนะคะ วันนี้ซู่ชิงจะมาแนะนำให้ฟังค่ะ และนี่ก็คือแปรงสีฟัน Oral-B Genius เก้าพัน แปรงสีฟันไฟฟ้าตัวใหม่นะคะที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ช่วยให้เราสามารถแปรงฟันได้อย่าง smart สมชื่อ Genius ของมันเลยค่ะ แปรงสีฟันรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้งานควบคู่กับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ค่ะ แล้วก็จะมี สอง ฟีเจอร์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ คือ Position Detection กับ Smart Coaching เป็นเหมือนกับโค้ชที่จะคอยช่วยนำทางให้เราสามารถแปรงฟันได้แบบสะอาดทุกซอกทุกมุมนั่นเองค่ะโดยแอปพลิเคชันนะคะก็จะแบ่งฟันของเราออกเป็น หก ส่วนด้วยกัน แล้วมันก็จะค่อยๆนำทางให้เราแปรงฟันได้แบบทุกซอกทุกมุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พลาดแม้แต่จุดเดียวค่ะ เราจะเชื่อมต่อแปรงของเรานะคะ เข้ากับแอปพลิเคชัน Oral-B หน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งแอปเนี่ยก็จะ feedback การแปรงฟันของเราในแบบ Real Time เลยค่ะ และถ้าเรากดแปรงแรงเกินไปนะคะ มันก็จะมีฟีเจอร์ Pressure Control ค่ะ ที่จะมาคอยเตือนเราว่า เฮ้ย กดแปรงแรงเกินไปแล้วนะ กดให้เบาหน่อยค่ะ ลักษณะเด่นที่สองนะคะก็คือหัวแปรงแบบกลมค่ะ เราไม่ค่อยชินกับหัวแปรงแบบกลมกันใช่ไหมคะ แต่ว่าที่มันต้องกลมแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้เสมือนกับเครื่องมือทำความสะอาดของทันตแพทย์นะคะ ซึ่งก็คือเพื่อการเข้าถึงที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ แปรงรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับหัวแปรงสามแบบด้วยกันค่ะ แบบที่ซู่ชิงใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือหัวแปรง cross section ค่ะ อีกสองแบบนะคะก็คือ ทรี ดี White นะคะ อันนี้ แล้วก็อันนี้เป็น floss action ค่ะ มาด้วยกันสามแบบเลยค่ะแปรงสีฟันไฟฟ้ารุ่น Genius นะคะ จะแปรงฟันแบบ สาม มิติค่ะ โดยที่ลักษณะการทำงานของมันนะคะ ก็คือสั่นหมุนขึ้นลงค่ะ หมุน หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบนะคะ แล้วก็สั่น สี่หมื่นแปดพัน ครั้งต่อนาที เพื่อการทำความสะอาดคราบพลักที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับ Oral-B Genius เก้าพัน มาพร้อม หก โหมดการทำความสะอาดฟันและช่องปากค่ะ มีโหมดอะไรบ้างนะคะ Daily Clean โหมดทำความสะอาดทุกวัน Gum Care โหมดดูแลเหงือก Sensitive โหมดอ่อนโยน Whitening โหมดฟันขาว Pro Clean โหมดทำความสะอาดล้ำลึก และ Tongue Clean โหมดทำความสะอาดลิ้นค่ะ เผื่อใครแปรงแล้วก็เบื่อนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนอารมณ์บ้างเนี่ย แปรงสีฟันนี้ก็มีฟีเจอร์ Smart Ring นะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีไฟได้ตามต้องการ เปลี่ยนได้ถึง สิบสอง สีเลยค่ะ มี Pressure Control นะคะ เมื่อกดแปรงแรงเกินไปเนี่ย มันก็จะมีไฟขึ้นเตือนบอกเราได้นะคะ ตัวแปรงสีฟันเนี่ยกันน้ำได้นะคะ ทั้งตัวด้ามแล้วก็ตัวหัวแปรงเลยค่ะมี Smart Travel Case นะคะ กล่องใส่แปรงสำหรับเดินทางโดยเฉพาะพร้อมที่ชาร์จให้ด้วยนะคะ เสียบชาร์จที่เคสได้เลยค่ะ จะชาร์จไฟบ้านก็ได้ หรือว่าชาร์จผ่าน ยู เอส บี ก็ได้นะคะ หรือว่าจะชาร์จเป็นแท่นชาร์จปกติก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จเพียงหนึ่งครั้งก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สอง สัปดาห์เลยนะคะ ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนค่ะ ซึ่งเมื่อเราซื้อมาใหม่ๆ แล้วเราแกะกล่องเนี่ยแปรงก็จะถูกชาร์จมาแล้วตั้งแต่แรกเลยนะคะ สามารถที่จะแกะกล่องปุ๊บก็ใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ซู่ชิงจะมาทดลองให้ดูนะคะ โดยที่จะแปรงฟันทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันใช้ Genius เก้าพัน นี่แหละค่ะ แบบแรกนะคะก็จะแปรงฟันแบบปกติทั่วไปเลยค่ะ จะเปิดแอปทิ้งเอาไว้นะคะ แต่ว่าซู่ชิงจะไม่สนใจแอปเลย จะแปรงฟันแบบทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วแบบที่สองนะคะ จะแปรงฟันแบบที่ทำตามที่แอปพลิเคชันโค้ชนำทางให้ในทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ แล้วจะเอาสองแบบเนี่ยมาเปรียบเทียบกันค่ะ ไปแปรงฟันแบบทั่วไปกันก่อนค่ะ รายงานผลนะคะจากการแปรงฟันที่เป็นแบบการแปรงทั่วไปที่แปรงทุกวันนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าก็น่าจะแปรงสะอาดแล้วนะ ผ่านไป สอง นาทีนะคะ พอมาดูที่แอปพลิเคชันเนี่ยก็มีการรายงานผลด้วยแบบหน้าบึ้งเลยนะคะ ตอนนี้บอกว่าดูเหมือนกับว่าคุณจะแปรงฟันได้ไม่ครอบคลุมทุกจุดนะ แล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์มานะคะ อยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แสดงว่าทุกวันนี้เนี่ยเราแปรงฟันได้สะอาดเพียงแค่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวเราไปลองแปรงฟันในแบบที่ทำตามแอปพลิเคชันแนะนำทุกประการค่ะ แล้วมาดูผลนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ นี่แปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในระหว่างที่แปรงฟันเนี่ยตัวแปรงสีฟันก็จะมีจังหวะของการหยุดทุกๆ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปสู่รอบใหม่ แล้วตัวกราฟิกที่เราเห็นเนี่ยคือเราจะต้องคอยส่องเอามือถือเนี่ยเอากล้องหน้าของมือถือส่องหน้าเรานะคะ เพื่อที่มันจะได้รู้ได้ว่าเราแปรงในจุดไหนเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้ว ตัวกราฟิกฟันนะคะ จากเดิมที่ยังไม่เริ่มแปรงเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเข้มในแต่ละส่วนของฟันนะคะ เมื่อเราแปรงไปเรื่อยๆแล้วมันสะอาดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆจางลงจางลงจนกลายเป็นสีขาว พอเป็นสีขาวจนครบทั่วทุกซอกทุกมุมของฟันเราแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราหยุดแปรงฟันได้ค่ะ แล้วนี่ ซู่ชิงได้เหรียญรางวัลมาด้วยนะคะ ไหนไปดูว่ามี report ยังไงหลังจากการแปรงฟันบ้าง อันนี้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ coverage นะคะ แปลว่าแปรงฟันได้ครอบคลุมทั่วทุกซอกทุกมุมแล้ว ใช้เวลาแปรงไปมากกว่า สอง นาทีนะคะ แล้วก็ไม่มีการกดแปรงที่หนักเกินไปค่ะ ได้คะแนนมาเต็มๆเลย หนึ่งร้อย คะแนนจากหน้าบึ้งกลายเป็นหน้ายิ้มตาเป็นดาวประกายเลยค่ะนี่แหละค่ะ ตัวช่วยในการแปรงฟันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ Oral-B Genius เก้าพัน นะคะ ราคาขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อแปรงสีฟัน หนึ่ง ด้าม มีของแถมให้ เจ็ด ชิ้น เอาไปแปรงฟันกันแบบสะอาดครบวงจรเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ Oral-B ก็ยังออกแปรงสีฟันไฟฟ้าพรีเมียมมาอีก สอง รุ่นด้วยกันนะคะซึ่งก็คือรุ่น Smart เจ็ด เจ็ดพัน ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท Smart สี่ สี่พัน ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีโหมดทำความสะอาดที่แตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะคะ สองรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีการจับตำแหน่งการแปรงฟัน แต่ว่าก็ยังมี Smart Coaching ที่จะคอยโค้ชเราเวลาแปรงฟัน แล้วก็มี Pressure Control ที่จะคอยเตือนเวลาที่เราแปรงหนักเกินไปค่ะ ก็สามารถเลือกกันได้ตามความต้องการในการใช้งานเลยนะคะ ทุกรุ่นมีการรับประกัน หนึ่ง ปีค่ะและนี่ก็คือรีวิวแปรงสีฟันไฟฟ้า Oral-B Genius เก้าพัน นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ซู่ชิงลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ